ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับครับมื้อนี้ ครับแอดจะมา ลงแนวทางนะครับ ชุดฟันธงนะครับโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะของแอดนะครับ <coughs> เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ โอ้ตัวเลขนะครับพี่น้อง มีโอกาสมาจนแอดประกาศตัดออกเนาะครับเนาะโดยเฉพาะเลขวิ่งเลขรูดนะครับ ครับพี่น้องเข้ากะเบิ่ง ผล ผลงานของแอดนะครับพี่น้องที่รอบที่แล้วสะก่อนเนาะ ครับเพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ <coughs> เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ ครับเลขวิ่งของแอดนะครับกับเขา มีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์มีเก้านะครับเขาสี่ตัวนะครับพี่น้องซี่ ครับชุดจับคู่ของแอดกะเลขวิ่งเลข ฟันนะครับไม่เข้านะครับ ครับบ่เข้าแต่ว่ามาเข้าชุดจับคู่ของแอดนะครับเพราะว่า ก็มี ตัวเน้นตัวเจาะให้พี่น้องเข้านะครับก็มีหกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ มีอยู่หาคู่นะครับพี่น้องซี่ ครับรอบนี้นะครับ เอาแบบ ตัดสินใจไปเลยนะครับพี่น้องเพราะว่ามัน มันตัวเลขแอดจะลงให้ โดยเฉพาะเลขหลักนะครับหลัก หลักวิ่งนะครับที่แอดมั่นใจที่สุดนะครับมีอยู่สองหลัก จนประกล้าศตัดออกครับพี่น้องซี่ ครับมันก็มา เสียวอยู่ที่หัวนี่นะครับพี่น้อง บางที่อาจจะลบเลขสูตรก็ได้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเข้ากับมี ลิมิตนะครับในการ <coughs> เสี่ยงการลุ้นน้ำนะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับ <coughs> เลขของแอดนะครับเอาเบิ้ง เลขของแอดตัวมันเข่าก่อนเนาะลืมให้เบิ้ง ลืมให้พี่น้องเขาเบิ้ง ครับเข่าคู่นี้นะครับพี่น้อง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ เข้าเลขล่างนะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่ครับพี่น้องสิ ตามต่อกันรอบใหม่เนาะครับเนาะ ก็คือชุดเตรียมของแอดรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง ครับแอดจะบ่เขียนอีกดอกเพราะว่าจะจะบรรยายอยู่ในชุดนี้ให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับจังค่อยจะเขียนขัดตัวเน้นตัวจอของแอดนะครับ ครับอย่าลืมแคปไว้ซะก่อนนะครับพี่น้อง แคปไว้ก่อนนะครับเนาะ หลักหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับแอดวิเคราะห์ออกไปแล้วนะครับเนาะมีโอกาสมากที่สุด ครับที่มีโอกาสมานะครับ เดี๋ยวแอดจะเขียนไว้พร้อม โอ้จนบ่กล้าตัดเลขออกนะครับพี่น้องมัน มันมีโอกาสมาทุกตัวนะครับเนาะ ครับถ้าตัดออกตัวใดมักจะออกตัวตัด ครับที่ ตัวที่แอดนะครับพี่น้อง <coughs> คัดออกมานะครับ ชุดฟันธงนะครับเนาะเขียนไว้ก่อน วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตุลาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ครับตำลาวนะครับพี่น้องซี่ ครับตำลาวชุดฟันธงนะครับ <coughs> เอาเลขวินก่อนเนาะพี่น้องอยู่ซี่ครับแอดจะบรรยายไป เทื่อละอย่างนะครับเนาะ เลขวินนะครับ ครับมีแปดมีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่งครับพี่น้อง ครับแล้วก็ มีสี่นะครับเนาะ มีสี่นะครับ แล้วก็มี มีศูนย์นะครับ หกตัวนะครับพี่น้องซี่เลขหกตัว ครับเดี๋ยวอยากเอาตัวนี้ออกไปก่อนจังค่อยสิ เอาไว้นี่ละอยู่บรรยายสู่พี่สู่น้องเขาฟังอยู่ เอามาเริ่มต้นกันนะครับ อยากจะบรรยายเราพี่น้องซี่ครับบางท่านเลื่อนคลิปผ่านนะครับบ่เข้าใจ ครับ ครับ ครับแอดจะตัดออกนะครับพี่น้องซี่เลขอยู่ในชุดนี้เนาะครับเนาะ ตัวที่บ่มักบ่ตัดดอกพี่น้องซี่บ่กากบาทออกเด้อนะครับจะเฮ็ด กากบาทสีดำไว้นะครับอยู่ ข้างบนนะครับ ครับตัวที่มักสิเฮ็ดเชียงไม้ถูกไว้ตัวที่บ่มักสิเฮ็ดเชียงไม้คูดไว้เด้อพี่น้องซี่ ครับ หลักหนึ่งนะครับเริ่มเริ่มต้นที่หลักหนึ่งครับบ่มักเด้อพี่น้องซี่แอดบ่มัก เลขสิบกับเลขสิบเอ็ดนะครับเนาะแอดก็บ่มักนะครับระหว่างสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับมักนะครับพี่น้องซี่ เอาชอบนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ครับแอดมักแต่ละหลักเนาะครับเนาะ หลักเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสาม เจ็ดสองบ่มีเด้อพี่น้องนะครับ ครับแต่ก็มีโอกาสมาได้คือกันแต่ว่าแอดคัดเอาตัวที่ มีโอกาสที่สุดเนาะครับเนาะก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ครับ ครับหลักเจ็ดบ่ตัดนะครับพี่น้องซี่ หลักแปดเนาะครับเนาะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้า แปดเจ็ด ครับบ่ตัดนะครับพี่น้องซี่ <coughs> ชอบเนาะครับเนาะ ชอบทุกตัวนะครับ มักทุกตัว ครับหลักเจ็ดหลักแปดมักทุกตัวนะครับพี่น้องหลักเก้าเนาะครับเนาะ ครับหลักเก้า ที่มีโอกาสมา หรือว่า บ่มาเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะ ใส่เครื่องหมายคูณไว้ให้พี่น้องเข้าตัวใดบ่มีโอกาสมานะครับ ไม่มีโอกาสมา เก้าหนึ่งนะครับ เก้าสี่นะครับพี่น้องซี่ เก้าเจ็ด เก้าแปดมีโอกาสมานะครับ เก้าศูนย์ก็มีโอกาสมา ครับตัวที่มีโอกาสมานะครับพี่น้อง ครับตัวที่มากสีแดงไว้เชียงไม้คุ้น แอด คิดว่าเนาะครับเนาะไม่มีโอกาสมานะครับแต่ว่า ตัวอื่นมีโอกาสมาเบิดทุกตัวนะครับพี่น้องซี่ ครับก็คือ เลขนะครับเลขล็อกในตารางของแอดนะครับ มีสี่มีหนึ่งมีเจ็ดมีห้ามีสามมีแปดนะครับ เอาแอดจะตัดสินใจ ฟันเลขวิ่งเราได้พี่น้องอยู่ซี่ครับ วิ่งเด่นเนาะครับเนาะ วิ่งเด่นนะครับ เจ็ดนะครับมีเจ็ด มีแปดนะครับ ครับบ่ต้องถามนะว่าแอดเป็นหยังคือฟันสองตัวนะครับ เลขมันบ่ออกตัวเดียวเด้อพี่น้องนะครับมันออกหลายตัวอยู่ <laughs> ครับเฮาขัดเอา ถ้าเฮาตัดทิม เจ็ดทิมหรือว่าจงแปดไว้ก็มีโอกาสมาเจ็ดจะเสียดายนะครับเนาะ ครับ <coughs> ฟันเจ็ดนะครับ ลูดเจ็ดนะครับพี่น้อง ฟันแปด ลูดแปด ครับเอา ตัวที่มีโอกาสมาอยากจะวงกลมในชุดนี้ไว้ให้พี่น้องเข้าเลย ครับนี่เด้อนะครับพี่น้องเฮา ตัวที่แอดมักสอบที่สุดก็คือ มีอยู่นะครับ หกคู่นะครับ เสียวครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดเก้าเก้าแปดนะครับส่วนกันเด้อนะครับ ถือว่าเด่นนะครับ แปดเจ็ดนะครับเนาะเก้าเจ็ด ครับที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับ หาพี่น้องซีแอดจะ ลงให้พี่น้องเฮานะครับ แค่นะครับ สองสี่หกหกคู่นะครับต่อตัว ตัวที่มีโอกาสมาซุ่มนี้พี่น้องเฮาก็อย่าลืมมีแปดเก้า แปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับพี่น้องเดี๋ยววงกลมสีน้ำเงินไว้ให้พี่น้องเฮากันตัวรองนะครับเนาะ ตัวรองนะครับ ครับเด่นสุดสีแดงนะครับตัวรองก็คือสีน้ำเงินนะครับพี่น้องซี่ ตัวรองสีน้ำเงินนะครับ ครับแคปหน้าจอชุดเตรียมไว้ก่อนนะครับตัวเด่นตัวตัวรองของแอดนะครับ ตัวฟันของแอดจะฟันแค่สี่คู่นะครับจะเขาว่าเขากะ พี่น้องเข้ากะ พิจารณาเอานะครับเนาะเพราะว่าทางช่องกะ ทางแอดนะครับเป็นผู้วิเคราะห์ให้พี่ให้น้องเข้า เท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ เน้นๆนะครับ <coughs> แปดสี่ สี่แปด เจ็ดสี่ สี่เจ็ดอ๋อมันได้หาคู่คือเก่าครับตัวเน้นของแอดรอบนี้เนาะครับเนาะ หาคู่ ครับเจ็ดหากับสิบห้ากับมาแห้งนะครับพี่น้อง เจ็ดห้ากับหนึ่งห้ามาแรงนะครับ <coughs> มันบ่แม่นหาคู่เด้อบัดพี่น้องหกคู่ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เจ็ดห้าหนึ่งห้านะครับ หนึ่ง ห้า ห้าหนึ่ง เจ็ดห้า ห้าเจ็ดโอ้รอบนี้หกคู่ <laughs> รอบก่อนหา เอาก็ยังดีนะครับเนาะ ถามไม่ดีก็ถือว่าบ่ประมาทนะครับพี่น้อง ครับ <coughs> ครับแคปหน้าจอครับ <coughs> คือหลายที่แอด บ่มีผู้ใดรู้เนาะครับเนาะว่าอนาคตข้างหน้าตัวเลขแนวทาง รัฐบาลลาวเพิ่นนี่หมุนออกตัวใดเนาะครับเนาะแอดก็ให้พี่น้องเฮา กันพลาดกัน กันเสี่ยงเนาะครับเนาะ เอาตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่น้องซี่ แอดจะฟันอีกรอบหนึ่งก็คือ ช่วงประมาณนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับหรือว่าถ้าแอดเดินทางไปทำคลิปหรือว่ามาว่าท่านแอดจะลงเฉพาะในกลุ่มนะครับเนาะตัวเน้นตัวฟันของแอดภายในหกคู่นี่เนาะครับเนาะ เอากันให้พี่น้องเข้าทุกคู่ทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะ ครับขอให้ลำลำรวยๆ กันสุขุสุขคนนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ แอดตะเอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับครับให้โชคๆมันๆลำลำรวยๆครับเพราะมันเข้ามาสาม สามงวดติดแล้วครับพี่น้องครับแอดบ่ ถ้าให้หน่อยคู่โอกาสลดหลายเนาะครับเนาะ ครับก็บ่ถือว่าหลายหางนะครับเพราะว่าแอดกลับให้พร้อมแล้วนะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สี่แปดแปดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้ใดมักผู้ใดชอบ คู่เดียวนะครับ ก็เอาเลือกเอาอยู่ในนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าแอดก็บ่ได้การันตีว่ามันสิมา ตัวใดนะครับเพราะว่าทางช่องเฮาก็ เป็นผู้วิเคราะห์นะครับเป็นอาจารย์คำนวณให้พี่น้องเฮาแค่นั้นเนาะครับเนาะ ครับสถิติ ย้อนหลังของตัวเลขที่ผ่านมานะครับเอานำมาวิเคราะห์เบิ่งให้พี่น้องเฮานะครับคำนวณให้พี่น้องเฮาก็ได้อยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ อ่ะชุดเต็มนะครับพี่น้องซี่ ครับก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอชุดเต็มนะครับ ครับแคปชุดเต็มเราแอดก็จะให้พี่น้องเฮาแคปชุด ชุดเน้นนำเนาะครับเนาะ เอาแคปชุดเน้นนะครับพี่น้องซี่ ชุดเน้นเนาะครับเนาะชุดฟันธงนะครับ ครับผู้ใดสิวางได้ก็ตามเนาะครับเนาะแอดก็ เอาไปตามสูตรนะครับจะว่า อยากได้คู่เดียวก็พิจารณาเอานะครับพี่น้องซี่อยู่ในชุดนี้แหละครับ ครับแอดกับกล้า ฟันว่ามันสิออกมาตัวใดนำนะครับ ครับเป็นการมักชอบโดยส่วนตัวนะครับเนาะ ครับเน้นๆที่นะครับ หกคู่นะครับเนาะ ครับเลขวิ่งเจ็ดกับแปดได้พี่น้องซี่ฟันเจ็ดรูดเจ็ดฟันแปดรูดแปดนาะครับเนาะครับ เอาให้พี่น้องเฮาทุกคู่ทุกคน โชคหมานเด้อพี่น้องซี่ครับสวัสดีครับ